ไม่มีเวลา หลายคนชอบพูดว่าไม่มีเวลา ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเรา มาเรียนหลักสูตรนี้สิครับ ผมจะสอนคุณบริหารเวลาให้ประสบความสำเร็จ คุณจะได้เรียนเกี่ยวกับ พลังและคุณค่าของเวลา การตั้งเป้าหมายอย่างชาญฉลาด การจัดลำดับความสำคัญและการวางแผนในการทำงาน เทคนิคการมอบหมายงาน และการสร้างนิสัยเพื่อการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพครับ ผมอาจารย์พงษ์สฤษฎิ์ รอดเรืองเดชหรืออาจารย์น็อต เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์สำหรับองค์กรยุคใหม่ อยู่ในวงการ HR มาแล้วกว่า 20 ปีครับ หลักสูตรการบริหารเวลาสู่ความสำเร็จ หลักสูตรนี้จึงเหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการการประสบความสำเร็จ ตั้งแต่ CEO ผู้บริหาร พนักงานเก่า พนักงานใหม่ ผมจะมาช่วยแนะนำเคล็ดลับของการบริหารเวลาให้กับทุกคนครับ แล้วพบกันที่ e-training สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ครับ